สวัสดีค่ะ อยู่กับเภสัชกรหญิงลี่หลิงนะคะ กับ Lady's Diary ค่ะ วันนี้ลี่หลิงจะมาแชร์เคล็ดลับของชาวญี่ปุ่น ที่ทำให้อายุยืนค่ะ ถูกต้องค่ะ คือชาเขียวนั่นเองนะ วันนี้นะคะจะมาแชร์ทั้งข้อดี ข้อระวัง และเทคนิคในการที่จะทำชาเขียวให้ได้สุขภาพดีด้วยจ้า ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะนี่หญิงก็จะมาแชร์วิธีการดึงสารสำคัญในชาเขียวคือตัว เค ที ซี นะคะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระออกมายังไงให้ได้เยอะที่สุดนะคะ มาดูกันจ้า วันนี้เราก็จะใช้ตัว Japanese Matcha นะคะ ของมัทฉะสุกิจ้า มาดูวิธีการทำเลยนะคะ เราก็จะใช้ช้อนตวงนะจ๊ะ ตักขึ้นมา หนึ่งช้อนนะคะ วันนี้มีบาริสต้ามาอยู่ด้านหลังด้วย หนึ่งช้อนแบบนี้นะคะ ต่อหนึ่งเสิร์ฟนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็วิธีการดึงสารสำคัญในชาเขียวได้ดีที่สุดนะ ก็คือให้ใช้น้ำอุณหภูมิห้อง เราจะไม่ใช้น้ำร้อนนะคะ เพราะว่าน้ำร้อนเนี่ยมันจะทำทำลายสารสำคัญของตัวชาเขียว ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม้ไผ่ค่ะ เอาอย่างนี้เหรอ
เอ็มใหญ่
แล้วมันวนกลับมาได้ไหมคะ อย่างนี้เหรอ
ตีเร็ว
ต้องตีเร็วๆ ตีแบบนี้ จริงให้กำลังใจ
ๆแค่จุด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 อะแค่ขึ้นมา
ขอเปลี่ยนมือค่ะ ช่วยสอนหน่อยค่ะ อ๋อ อ่า ไม่น่าเชื่อเลยนะ จริงๆผงชาเขียวก็ละลายด้วยน้ำแบบอุณหภูมิห้องได้นะ เนาะ ไม่จำเป็นต้องใช้แบบความร้อนนะคะ โอเค นี่เลย สุดยอด เรียบร้อยแล้วค่ะ ชาเขียว นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ
อร่อยไหมคะ
เฮ้ย กินดีมากเลยนะ เข้ม เดี๋ยวเราต้องขอแก้วเจ้าของบ้านก่อนนะคะ
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เราไม่ต้องใส่ไซรัปใส่น้ำตาลอะไรเลยเหรอ
จะบอกว่าถ้าเป็นพวกน้ำตาลแล้วก็นมนะคะ พวกนี้มันเป็นตัวร้ายค่ะ เพราะมันจะไปจับสารสำคัญในชาเขียว สุดท้ายค่ะ ชาเขียว ชาเขียวที่เราทานก็ไม่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระค่ะ กินไปก็ได้แต่ความอร่อยนะคะ ถ้าอยากกินแล้วสุขภาพดีก็ต้องกินเพียวๆแบบนี้เลยจ้า
เพียวมัทฉะ
ชาเขียวมาแล้วนะจ๊ะ
โอ้น่ากินมากเลยพี่หลิง
ชาเขียวเหรอ
ชาเขียว
คน อ๋อไม่ใช่ ลองชิมดูค่ะ เห็นแบงค์ชอบกินชาเขียวมากๆเลยใช่ไหมคะ
I believe I can fly.
อร่อยอ่ะพี่พี่หลิงพี่หลิงชาเขียวเนี่ยมัน มันดีต่อต่อเรายังไงครับเออเพราะจริงๆแล้วส่วนตัวแบงค์อะชอบกินชาเขียวมากเลยแต่แบงค์อาจจะชอบเป็นเพียวมัทฉะ
อืมถูกต้องเลยค่ะ
อืม
การกินเพียวมัทฉะคือดีที่สุดนะคะ แล้วก็ข้อดีของชาเขียวนะ ต้องบอกว่ามันเป็นยาอายุวัฒนะค่ะเพราะว่ามันเป็นสูตรเคล็ดลับของชาวญี่ปุ่น
อืม
อันนี้คือหนึ่งในแบบเคล็ดลับของเขาเลยที่ทำให้ชาวญี่ปุ่นอะอายุยืนมากนะคะ
อืม
เพราะว่าตัวชาเขียวค่ะมีสามข้อดีค่ะ หนึ่งคือมีวิตามินนะ พวกวิตามิน E วิตามิน C วิตามิน B นะคะ อันที่สองคือมีสารสำคัญที่ชื่อว่าเคทีซิน ตัวนี้จะช่วยต้านอนุมูลอิสระ นั่นหมายความว่าช่วยป้องกันเรื่องโรคมะเร็งได้ แต่จะต้องกินประมาณวันละยี่สิบแก้วค่ะ ถึงจะป้องกันโรคมะเร็งได้ ดังนั้นข้อระวังคือเวลาเรากินชาเขียวอ่ะ บางคนอ่ะชอบเติมนมเติมน้ำตาลเนี่ย
อืม
สิ่งที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะเกิดโรคอ้วนเบาหวานอะไรต่างๆตามมา
อืม
อันนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็ข้อดีที่สามมีสารแทนนิน แทนนินนะคะ ก็จะช่วยเรื่องแก้ท้องเสียด้วยค่ะ อันนี้คือสามข้อดีค่ะน้องแบงค์เพียวมัทฉะดีที่สุด
อืม แล้วแล้วแล้วข้อเสีย
โอเค ข้อระวังนะคะ แน่นอนว่ามีสารแทนนินใช่ไหมแทนนินอ่ะถ้ากินเยอะเกินไปก็กลายเป็นท้องผูกค่ะ
อืม อืม
ดังนั้นหลายคนก็อาจจะมองว่า เฮ้ย เรากินชาเขียวหรือแม้กระทั่งกินแบบ
อืม
เออเพียวก็ตามหรือกินแบบผสมนุ่นก็ตามนะ
อืม
จะทำให้ท้องผูกนะ และอีกข้อหนึ่งที่ต้องระวังคือ ชาเขียวมีคาเฟอีนสูงกว่ากาแฟ
ตาตื่นเลย
ใช่ค่ะ ตื่นเลยตาค้างนอกจากทำให้ตื่นแล้วค่ะ
อืม
มีผลกับเอ่อคนไข้ที่เป็นโรคความดัน เบาหวาน
อืม
หัวใจอย่างเงี้ย ให้ระวังเรื่องคาเฟอีนด้วยนะคะ
อื
เพราะมันจะกระตุ้นแล้วทำให้แบบเลือดเราสูบฉีด
ม อืม
มากขึ้นนะคะ
โอเค
นี่แหละ
แล้วอันนี้ใส่นมไหมพี่หลิง ใส่ใช่ไหม
ตอนนี้เพื่อนๆนะคะ ก็รู้วิธีที่จะดึงชาเขียว ดึงสารสำคัญในชาเขียวออกมาแล้วนะคะ ให้ได้ประโยชน์สูงสุด ทั้งข้อดีข้อระวังนะคะ ก็เอาไปลองทำกันนะคะ แล้วกลับมาเจอลี่หลิงได้ใหม่ค่ะ ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ ที่แฟนเพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ หรือ YouTube ค่ะ The Practical by มนุษย์เงินเดือนพันใหม่จ้า